สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ
มาเลย
อยู่กับน้องดอกเหมยเย้ สวัสดีค่ะก่อนค่ะทำอะไรเหมย เหมยเฮ็ดหยัง <laughs> อีพอได้หยังอีหลาคือโค้งคักแน่แท้เยอะ เอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะ
เฮ้ย
เอาเสียงด้วย เสียงด้วยอ้อนสุดฤทธิ์อ้อนสุดฤทธิ์
อ่ะยกเฮ้ย
โอ้โหโอ้ ไหน เสียงแน่วะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเช้าๆนะคะ
เฮ้ย โอ้ทุก ได้
อยู่กับน้องดอกเหมยคนสวยไม่มีเสียงค่ะ
ป๊อก
คุณพ่อคุณแม่จ๋า เออ เดินตามคุณพ่อคุณพ่อนี้พ่อ พ่ออย่าให้กินพ่อบ่เสียงบ่มีเสียงหนีเลย หนีเลยเฮาหนีเลย คนบ่มีเสียงเหรอ
มามามา
เฮ้ยไม่สนใจไม่สนใจมีเป้าหมายอะไร
เอามา อ่ะ
<laughs> ได้อะไร ช่างไอ้ ได้อะไรได้อะไรช่างไอ้ โอ้ เรื่องกินนี่ที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องกินเรื่องกินเรื่องใหญ่หันหน้ามาทางนี้หน่อยเร็ว
มามามา
หันหน้ามาเน่ คนสวย ดูนะคะ อ้อยกับกล้วยอะไรอร่อยโอ้ย สงสัยจะเป็นอ้อยแล้วนะคะ สงสัยอ้อยจะอร่อยกว่า กล้วยแน่ๆเลย โอ้ย โอ้ฟินมาก ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เรา แบบ บำรุงเนาะจะได้รีบโต ทันพี่ๆเขา นี่ ไม่สนใจกล้วยแล้ว กินอ้อยแล้ว โอ้ถ้ายืน โอ้ยโอ้ย
มาดิ
คันคัน
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหแซ่บบอลูกหละ แซ่บบอ โอ้ย กระจายเลย เสียงด้วยขอเสียงด้วย
มาดิ มาดิ
เออ เออโอ้โชว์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 โอ้นั่งรอเลยลูกอ่ะเอานั่งรอเลย
มาดิ
เอานั่งอ้อนคุณพ่อเลยโอ้
มาดิฮะ
โหจะนั่งรอแล้ว เออ ไหนนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม นั่งได้บอนั่งเบิ้ง เออ เอ้ย คุณพ่อแอบกล้วยไว้นี่ สงสัยอีลาเนี่ยจะมัก อ้อยหลายก็กล้วยแล้วนะคะแม่แม่จ๋าสงสัยจะชอบอ้อยกว่ากล้วย ไหนไหนนั่งสินั่งลงเอานั่งลงโอ้ย <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าเราต้องมา คอยฝึกเสียงบ้างนะคะเสียงไม่ออก <laughs> เสียงไม่ออกเลย โอ้ยนี่ สงสัยจะโดนดุแล้วอาบน้ำมา จะเล่นดิน ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะน้องดอกเมยด้วยนะคะช่องลำพูนฟ้าใสชาแนลค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ